พิมรี่พายแจงดราม่าส้มสามโลร้อยว่าหน้าแย่ไร้รสนิยม เผยแค่หยอกลูกค้าเล่นไม่ได้เหยียด ซึ่งล่าสุดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์พิมรี่พายได้ไลฟ์สดผ่านเพจพิมรี่พายขายทุกอย่าง โดยเป็นการไลฟ์นอกสถานที่ครั้งแรก พร้อมชี้แจงว่าจำเป็นต้องมาไลฟ์อธิบายแบบจริงจัง เพราะแค่คนที่รักที่ติดตาม เหตุผลที่มาไลฟ์วันนี้เพราะคิดไว้อยู่แล้วว่าจะต้องเลยเถิด แต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ จนทำให้ลูกค้าตนเข้าใจผิด ซึ่งข่าวสารที่ออกไป ผู้คนที่เสพไม่ได้รับทราบที่มา เลยอยากมาอธิบายให้ฟังถึงเจตนา และตนเป็นเพียงแม่ค้าคนหนึ่งที่มีลูกค้าอุดหนุนให้ความสนใจจำนวนมาก และอาจจะเข้าใจผิด อย่างแรกเลย ใครจะชอบจะเกลียดมันเป็นสิทธิ์ของคนคนนั้น ตนเข้าใจดีและยอมรับ แต่ว่าไม่อยากให้คนที่ตนแคร์ที่สุดก็คือลูกค้าเข้าใจผิด รวมไปถึงอยากให้ครอบครัว คุณพ่อและพี่สาวสบายใจ เนื่องจากคุณพ่ออ่านข่าวและอ่านทุกคอมเมนต์ รับทราบมาว่าคุณพ่อเสียใจ พิมรี่พายกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นก็คือ ตนไลฟ์ขายส้ม พูดขายตามสไตล์ จากนั้นก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ส้มสามโลร้อย ปกติตนไม่อ่านคอมเมนต์ แต่คอมเมนต์นี้เป็นของคนที่มีเฟซบุ๊กขึ้นต้นว่า เจ้าชายรถพ่วง ซึ่งก็จะแซวกันบ่อย หยอกกันไปมาตลอด เพราะ เพราะเขาเคยขอให้ตนขายครก แล้วเขาก็อุดหนุนของเราเยอะ จนถือว่าเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรัก เพราะจะชอบหยอกกันอย่างนี้ เป็นแบบ feel เพื่อนหยอกกันไปมา พอคอมเมนต์ขึ้นมา ตนก็พูดไปด้วยความที่ปากไว เพราะรู้แล้วว่าเขาต้องพิมพ์มาอีก ก็ด่าเลย จนกระทั่งเขาพิมพ์มาว่าพอเถอะ ซื้อแล้วกล่องหนึ่ง หลังจากนั้นตนก็ชมเลยว่าเป็นคนดี คนเลิศ คนปัง ชาติตระกูลดี เจตนาตนแค่จะหยอกเพื่อน จากนั้นก็จบไปไม่ได้คิดอะไร จากนั้นมาพบว่ากระแสที่ออกมา เขาตัดมาแค่ช่วงที่ด่า และก็ไม่แปลกเพราะพูดแรงปากไว แต่เจตนาตนไม่ได้จะว่าหรือจะไปเหยียดใครเลย เพราะว่ากำพืชตนมายิ่งกว่ารากหญ้า และเล่ามาตลอดว่าสู้มายังไงแบบไหนตั้งแต่เด็ก โตมาแบบไหน ไม่เคยลืมกำพืชตนเอง ตนแค่จะหยอกเล่นกับเพื่อน เพราะในไลฟ์สดจะมีคนที่หยอกด้วยอยู่ประจำแล้วไม่กี่คน ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วปังๆ แล้วคนชอบชอบขำๆ เพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์ในการค้าขาย เพราะเป็นลีลาการขายของตน พร้อมยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะไปว่าใครหรือเหยียดใครเลย พิมรี่พายกล่าวต่อว่าส่วนประเด็นเรื่องหน้าตาคนด่า ทำหน้ามาสวยแล้วลืมตัว ตนพูดมาตลอดว่าทำศัลยกรรม ทำ YouTube เล่าหน้าเดิมเป็นยังไง หน้าเปลี่ยนมากี่หน้า เล่าตลอดว่าสมัยก่อนหน้าเป็นยังไง สมัยก่อนจนยากแค้นยิ่งกว่าชีวิตเคียนบอย ฉะนั้นไม่ต้องขุดรูปอะไรเลย ทั้งหมดทั้งมวลอยากจะให้เข้าใจว่าตนไม่ได้อยากที่จะว่า หรือพูดให้คนฟังเข้าใจเป็นเรื่องแบบนั้น เข้าใจว่าลูกค้ารู้ คนอยู่ในเหตุการณ์ก็มีเป็นหมื่น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ